เจ้าของได้ของครบแล้วเตี๋ย
เขาได้ครบแล้วโอ้ยคุณแม่เอาโบโบไปให้นะ
เอาปลาแห้งมาให้อย่างหนัก
ปลาแห้งจังไหนเกิบเอาเกิบไปห้ามลืมเด้อห้ามลืมเด้อของสำคัญนี่ผูกไส้แอลเลยมัดแน่นๆเด้อ เธอไปในเบื้องหลายกลุ่มติ
เธอใส่ชุดนี่อย่างเนี้ยใส่กับพวกคือมู
ก็ว่ามันไปเขาค่ายว่าแม่นดื้อก็ใส่ชุดลูกเสือตัว
โอ้ย
เร็วๆค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะเริ่มแคมป์กันนะคะเชิญที่ห้องประชุมเลยค่ะโรงเรียนสหประสาทวิทยาสกูลของเรา Welcome to อีสานแคมป์พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
เราไปที่ฐานแรกกันเลยดีกว่าไป ฐานนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนการเอาตัวรอดไป
คุณครูเร็วๆครับเร็วๆ
ตัวรอดแล้วเข้ามา
คุณครูจะรอดไหม
ตายสู้
เราจะเข้าฐานต่อไปนะคะนักเรียนฐานนี้ครูต้องบอกว่ามันพิเศษมากเพราะครูได้รับอนุญาตจากองค์การนาซาให้เข้าไปชมไม่ใช่ใครจะเข้าไปก็ได้ง่ายๆ
ผ่านยังครับครู
ฐานบั้งไฟตัวนี้
เอาคือจังพอผมมาสั่งไว้นี่นะครับ
เชิญเลยค่ะอัดเขาช่างคางค่ะ นี่คือฐานบั้งไฟที่ไม่ได้ใช้การมานานมากเห็ดปวกก็เกิดบ้างเป็น sometimes How the difference between บั้งไฟ and บั้งตะไลบั้งไฟมันจะดัง ส่วนบั้งตะไลมันจะ sound like you got it โอเคไปฐานต่อไป
เข้าฐานก็ยากออกฐานยากอีกแต่ว่าถ้านั่นไม่หักไม่หนีเผา
นี่คือภารกิจการเดินทางไกลนะนักเรียนแต่ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะ 50-60 โลเองเนี่ยนี่คือดง catnip fruit นะนักเรียนแต่ว่าตอนนี้ต้น catnip ยังไม่ให้ผลผลิตเพราะว่าไม่ใช่ it's fake ภารกิจ mission ของเราในวันนี้เนี่ยในฐานต่อไปที่จะเป็นฐานการหาผลไม้วันนี้ไม่มี catnip นักเรียนจะต้องไปหาผล gold หรือว่า gold fruit มาให้ครูแล้วก็ core fruit รวมไปถึง forest fruit ต่างๆไปเก็บมาให้มันเบิด
บอกอาจารย์
Going on นั่นอย่างนักเรียน
ครูค่ะโอ้ยอย่างไรค่ะ
Don't touch เวลาที่เราเห็นรูอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งไปจับเดี๋ยวมันจะสวบมือเอาโอเคอันนี้นะคะเขาเรียกว่า emergency exit ของ animal มันคือทางด่วนทางออกฉุกเฉินหรือเรียกภาษา อีฟิกก็คือเปลนั่นเอง
เจ็บตีนคักว่า
อะไรกันเนี่ยนักเรียนอีหยังกันนี่ค่ะ
ครูปวดเท้าครับ
คุณรองเท้าหนูออกค่ะ
เป็นเด็กเป็นเล็กทำมาเป็นปวดทงปวดเท้า
โอ้กับครูพายาแต่50 กิโลคุณเนาะ
ทำไมไม่ใส่รองเท้า Aerosoft เหมือนครูล่ะนุ่มเบาสบายเท้าก็ดอกงานจะได้กระบปวดเช้านี่ครูคือเห็นพวกเธอเอามาอยู่ใส่
นี่ครับผม
อันนี้เกือบ Aerosoft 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 เป็นอย่างคือว่าพากันใส่ก็
ผมอยากมันเหยียบน้ำครับ
อย่ามันเปลี่ยนจ้ะ
เร็ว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 ดินเนอร์เร็วๆมีกิจกรรมรออีกเยอะผู้อนุญาตให้เปลี่ยนเกิบเปลี่ยนใส่ Aerosoft สุคนเลยก็ได้เอามากกับว่าพากันใส่เกิบแห้งนุ่มแห้งเบาสบายเท้า
ขอแสดงความอ่อนซ่อนเพราะเกิบงามงามใส่ดีจะต้องบอกมูเด้อค่ะเด้อ
คุณครูทำอะไรครับ
นอนนะอ๋อเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกเลี้ยงแบบนี้เหรอคะ
เลี้ยงลูก
โอ้ยนอนนอนนอน นักเรียนสำหรับคำศัพท์ใน EFIX ที่เราได้เรียนกันบ่อยๆก็คือ go ค่ะ ถ้ากันไปใส่คือ
ครูบอกว่า go ก็ไปสิครับ
โอ้ย go ไม่ได้แปลว่าไป goalkeeper ดีแม้สำหรับเทคนิคที่สำคัญในการเล่นฟุตบอลนะคะก็คือเทคนิคการหม่งนั่นเองค่ะ
มอง
เดี๋ยวมันมาเป็นหม่งจังสิ คำศัพท์ที่สำคัญในวงการฟุตบอลอีกคำหนึ่งเป็นเรื่องของการได้รับบาดเจ็บจากการเล่นฟุตบอลนะคะนั่นก็คือการ scrub leg หรือการขัดขาค่ะการขัดขานั้นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่มีอัตราความเสี่ยงสูงถึง 80% ที่ทำให้นักฟุตบอลของเราได้รับบาดเจ็บแต่การขัดขาแบบนี้จะทำให้นักฟุตบอลของเราผิวเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราเตะบอลยูโรกระชับสัมพันธไมตรีกันแล้วนะคะนักเรียนหิวไหมคะ
หิวค่ะ
โอ้แน่นอนในอีสานแคมป์ของเรานะคะครูเคสก็จะพานักเรียนเรียนเกี่ยวกับการ cooking วันนี้นะคะเราจะทำอาหารกันแบบธรรมชาติธรรมชาติว้าวใครอ่อยไฟเนี่ยไฟหงดีมากเลยนะคะ
น้ำสีค่ะ
เยี่ยมจริงๆเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์ของเราประกอบอาหารเลยเย็นนี้เราจะทานอะไรกันคะ
แกงอีลอกค่ะ
หรือว่าซุปมิสกอปปี้นั่นเองนะคะอ่ะเชิญเลยค่ะเด็กชายวัชรวงศ์นะคะทำไก่ roasted chicken ได้น่ากินมากๆเลยค่ะน่าจะสุกแล้วนะคะเพราะไฟไหม้ตรงนั้นแล้วค่ะไฟฐานค่ะไฟไหม้ค่ะ ครูขอปีกได้ไหม อร่อยมากเลยเป็นไงบ้างจ้ามาเข้าค่ายอีสานแคมป์กับครูเคสเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
สนุกมากเลยค่ะ
ครูเคสก็หวังว่านักเรียนจะได้รับคำศัพท์ขั้น Advanced ไปใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะการสอบ EFIX ในสัปดาห์หน้านะจ๊ะแล้วไม่เห็นบ่นปวดทงปวดเท้าเหมือนเมื่อเช้าเลยเนี่ยไปโดนตัวไหนมาจ๊ะ
ก็เราได้รองเท้า Aerosoft ไงคะครูนุ่มเบาสบายใช้ดีช่วยบวกเพื่อนค่ะ
แล้วบอกเพื่อนยังจ๊ะ
บอกแล้วค่ะ
เฮีย
โอ้ยสวยจังเลยเด็กหญิงวิภาพรไหนเด็กหญิงงามสีว้าวรองเท้าเธอสวยมากอุ้ยสวยสวยสวย Aerosoft เนี่ยครูใช้มาตั้งนานแล้วแหละคู่เนี้ยของครู <laughs> เอาไว้ใส่ไปกินข้าวส่วนคู่เนี้ยใส่ไปตักน้ำมาล้างหน้าคู่เนี้ยใส่ไปเก็บผักหลังบ้านคู่เนี้ยซื้อตอนวันเกิดคู่เนี้ยใส่ไปแปรงฟันมีไม่เยอะหรอก20 กว่าคู่เองจะได้เดินสบายๆเพราะว่าครูรู้ว่ายังไงเราก็ต้องใส่ Aerosoft เพราะนุ่มเบาสบายใช้ดีบอกเพื่อน เนี่ยโดยเฉพาะเอาเพื่อนเบนเกิบคอยไปใส่ นักเรียนคะนั่นเกิบ Aerosoft ได้ค่ะเอาไปอ่อยไฟบ่ได้ เอามาเอามา